สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งครับผมกับช่างชัยครับ ทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอเตอร์ไซค์ สำหรับคลิปนี้ ก็ยังอยู่กับฟีโน่ครับผม ฟีโน่ที่ว่าจะซื้อมาซ่อมขายเช็คขายพร้อมใช้งาน 4,500 ครับ ราคา 4,500 คราวนี้ ตอนนี้ผมเช็คคาบูเรียบร้อยแล้วครับ เช็คคาบูเสร็จแล้ว เช็ควาล์วเสร็จแล้วครับ น้ำมันเครื่อง เติมเรียบร้อยครับ น้ำมันเครื่องเติมพอดีแล้วครับ 0.8 ครับ เช็คคาบูเรียบร้อยครับ เปลี่ยนสายน้ำมันครับ เปลี่ยนสายดูดครับ ทำ โช้คครับ โช้คคาบูทำเรียบร้อยครับ นี่ครับ คราวนี้ก็จะ เป็นหัวเทียนนะครับเพราะว่าถอดหัวเทียนออกมาแล้วรู้สึกว่าหัวเทียนมันเขอะครับ หัวเทียนมันไม่มันแห้งครับ แต่ว่ามันเขม่าเยอะครับ สีสวยครับ แต่เขม่าเยอะก็เลยเปลี่ยนครับ เปลี่ยนใส่หัวเทียนใหม่ครับ ใส่น้ำมันไปนิดนึงครับ แล้วก็ คราวนี้ก็จะสตาร์ทให้ดูครับผม ว่าอาการมันเป็นยังไงครับ มันจะน่าใช้งานไหมหรือเปล่าครับผม ตอนนี้ก็ขาด ไม่ได้ใส่เบาะครับ ขาดชุดสตาร์ทครับรีสตาร์ท ชุดหมอแบตหม้อแบตเตอรี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ใส่ครับ จะสตาร์ทก่อนครับ ด้วยการสตาร์ทโดยตรงก่อนครับ สตาร์ทแบบตรงๆก่อนครับ เปิดสวิตช์กุญแจครับ แล้วก็ สาย ไดสตาร์ทครับ สายไดสตาร์ท แล้วก็จะจี้โดยตรงครับ โดยการขั้วลบ ขั้วลบนี่จี้โครงครับ จี้เครื่องครับ โครงหรือว่าเครื่องครับขั้วบวกก็ จี้ตรงนี้ครับ จี้ขั้วบวกครับ ติดครับ ติดง่ายครับ ติดง่ายก็เครื่องก็เงียบแล้วครับผมอ้าวดับแล้ว จูนปรับนิดนึงครับ เอาใหม่ครับ เร่งไว้นะครับ ตอนนี้เบาไม่อยู่ครับ ต้องเร่งหน่อยครับ ตั้งเร่งนะตั้งเร่งครับ เรียบร้อยครับ นิ่งนะครับ ตอนนี้ เครื่องนิ่งครับ เงียบด้วยครับ แล้วมาดูครับว่าควันหรือเปล่าครับ ไม่มีควันครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะเบิ้ลให้ดูครับ ควันไม่มีครับผม อันนี้ก็จะเบิ้ลครับ เบิ้ลแล้วก็ว่าปล่อยครับปล่อยคันเร่งครับ ก็เงียบครับผม เงียบเราก็นิ่งครับ ก็พร้อมใช้ครับผมเพราะว่า มันไม่ดังครับ ไม่ดัง แล้วก็ ไม่ควันครับไม่มีควันครับไม่ดังแล้วก็ไม่ควันแต่ว่าคาบู ยังเป็นคาบูเดิมอยู่ครับ เป็นคาบูเดิมยังใช้ได้ดีอยู่ แต่ว่านมหนูก็ยังเป็นนมหนูเดิมครับนมหนูเดิมเบอร์108หรือว่า110ครับ มันก็ เป็นตระกูลของ มิโอฟิโน่ครับมันก็ค่อนข้างจะเปลืองน้ำมันครับเพราะว่า ถ้าเป็นนมหนูเดิมครับแต่ว่ามันก็จะวิ่งได้ เต็มคันเร่งครับ วิ่งได้เต็มคันเร่งแต่ว่าถ้าเราอยากประหยัดคันเร่งประหยัดน้ำมันครับ เราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยน นมหนูอากาศครับจากเบอร์108หรือว่า110ครับให้เหลือเบอร์92ของโนวาได้ครับผมหรือว่าจะใช้ของ88ของเบอร์88ของเวฟ125ก็ได้ครับเพราะมันเกลียวเดียวกันครับแต่แค่ว่ารูมันเล็กกว่าครับแต่มันก็อาจจะวิ่งได้ไม่เต็มคันเร่งครับอาจจะวิ่งได้แค่50-60ครับผมแต่ว่ามันจะประหยัดขึ้นเยอะครับผม อันนี้ก็เป็นรถที่ซื้อมา เช็คมาซ่อมให้พร้อมใช้งานครับ ราคาขายก็ 4,500 ครับไม่เกินครับผม 4,500 ครับผมประมาณนั้นครับตั้งราคาไว้เลยครับ เหลือครับเหลือเรือนไม้ครับเรือนไม้ยังไม่ได้หาของเก่ามา เปลี่ยนครับผม มันยังแตกครับอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับไม่สวยครับแต่ว่าเบรกหน้าเบรกหลังใช้ได้ครับ ก็เหลือ ขอบล้อหลังครับ มีแต่สนิมครับดำครับต้องเปลี่ยนครับผม แล้วก็ต้องเช็คข้างครับต้องถอดข้างออกมาเช็คดูครับเช็คสายพานเช็คเม็ดครับ เช็คทุกอย่างครับก็คือให้มันเอาไปถ้าไปซื้อไปใช้งานแล้วไม่มีปัญหาแน่นอนครับ ก็คือพร้อมใช้งานได้ครับผม นี่ก็เป็นอีกคลิปนึงครับผมที่ผมนำมาฝากต่อจากคลิปที่ผ่านมาครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องเลยครับผม ใครสนใจก็สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปได้ครับผมเดี๋ยวพ่อก็จะเก็บไว้ให้ครับผมรถอยู่จังหวัดอุดรครับผมอยู่จังหวัดอุดรถ้าใครซื้ออยู่ในจังหวัดอุดรเนี่ยผมส่งฟรีครับไม่คิดค่าส่งครับผมแต่ถ้าออกจากจังหวัดอุดรไปก็ต้องคิดค่าน้ำมันตามระยะทางครับผมไม่ได้บวกเพิ่มครับ คิดแค่ค่าน้ำมันครับผม ฝาก ติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าตอนจบแล้วคันนี้ มันจะเป็นยังไงครับผม จะพอน่าใช้หรือเปล่าราคา 4,500 พร้อมใช้งานครับผม เราเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ